ข้าวก่ำ
ข้าวเหนียว ลืมผัว
เดี๋ยวเราลองมาทานข้าวเหนียวเลยนะ
ข้าวเหนียวก่อย
ข้าวเหนียวก่ำไม่ใช่เหรอ
กล่อม
ก่อมก่ำอะไรสักอย่างเนี่ยแหละครับ
หรือว่าข้าวเหนียวลืมผัว
แต่เขาบอกว่าข้าวเหนียวลืมหัวโอเควิธีการกินนะครับเราก็ใส่ลองทานดูลูก
ร้อนร้อนร้อน
ร้อนนะเคี้ยวละเอียด
ร้อน
<laughs> เป็นไง สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
คลิปนี้เราอยู่กันที่ไหนครับ
แอ่วตลาดกาดหมั้ว
แอ่วตลาดกาดหมั้วนะครับตอนนี้ก็ อยู่ที่ห้างสรรพสินค้าซีคอนบางแคนะครับก็คือที่นี่จะมีงานเกี่ยวกับตลาดล้านนาใช่ไหมลูกนะครับอันวันนี้เราก็มาดูว่า มีอะไรให้เรา แบบ แปลกๆใหม่ๆให้เราดูบ้างเนาะ
เวทีการแสดง
โอเคงั้นเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ
ครับ
ไปเลยครับ
ลอยเมฆลอย
นี้ก็จะเป็นเวทีการแสดงนะครับเดี๋ยวจะมีการแสดงเดี๋ยวเราค่อยมารอชมอีกทีหนึ่งไปครับ ในงานนะครับก็จะมี อาหารนะครับของทานแล้วก็มี จุดแสดงความรู้พิพิธภัณฑ์อะไรอย่างเงี้ยนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูตรงนี้กันลูกมาดูตรงนี้กันครับ นี่นะครับก็จะเป็น แบบ ประวัติ เนาะความเป็นมาอะไรพวกนี้ครับอาจจะมีหุ่นแสดงโชว์ด้วยนะครับ มาดูทางนี้ลูก อันนี้จะเป็นอาวุธ โบราณนะครับไม่จับ อาวุธโบราณนะครับ อาจจะมีข้าวของเครื่องใช้ในสมัยโบราณ เดี๋ยวเราไปดูจุดต่อไปครับ ไปดูตรงนี้ครับ อันนี้ก็จะเป็นข้าวของเครื่องใช้โบราณเนาะ
เป็นสิ่งสูงต่อ
นี่นะครับเป็นของใช้โบราณ โซนนี้ก็จะเป็นโซนเกี่ยวกับเครื่องนุ่มห่มนะครับ ก็จะเป็นผ้า ภาคเหนือนะครับ เดินไปเลยครับ ก็จะมีเครื่องตกแต่งด้วยเครื่องเงิน นี่เป็นเครื่องเงินนะครับ สวยๆงั้นเลย อันนี้ก็จะเป็นโคมประดับนะครับ อันนี้ขายชากาแฟ ฝั่งนี้หน่อยครับ อันนี้
ข้าวซอยไหมครับข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวกอยเจ้าข้าวเหนียวกอยข้าวปลุกงาเจ้า
คืออะไรครับ อ๋อ
ข้าวหงาครับ
ไม่เคยกิน
จะมีนมจิ้มนมด้วยฮะหวานๆมันๆจาก
นี่นะครับเป็นข้าวเหนียว
จิ้มกับนม
ฉ่ำ
ข้าวหงาสาลีครับ
อันนี้อะไร อันนี้อะไรครับลุง
กระบอกครับ
อะไรนะครับ
กระบอก
มันคืออะไรครับ ไม่รู้จัก
ทางใต้เป็นของกระบอกเชียงใหม่ของปลาเปิ้ล
กระบอก อ๋อ มันเป็นอะไรครับ เป็น
เป็นของในดอยครับ
เมล็ดอย่างเงี้ยเหรอครับ
ครับเขามา
อ๋อ
เม็ดแบบนี้มาผ่าเอา
อ๋อ แล้วก็เอามาคั่วอย่างนี้แล้วทานอย่างนี้เลยเหรอครับ
ครับ
ต้องเอาเปลือกออกไหม
เปลือกออก
อ๋อ เปลือกออกด้วย
กินได้ครับ
อืม ครับ แปลกดีไม่เคยเห็น <laughs> โอเค ไปต่อครับ
กินยากกินยาก
มีขายศิลปะ เนี่ยนะครับ เครื่องทองพระพุทธรูปภาพวาดจิตรกรรมนะครับ นี่นะครับ วาดสดเลย
โอ้โหวาดสวยเลยอ่ะ
สวยไหมครับ
วาดสดๆ
อันนี้เป็นเมี่ยงคำนะครับ เมี่ยงคำเชียงใหม่
หวานเขาค่ะ เอาหวาน
อันนี้ดอกไม้กินได้นะครับ
กินดอกไม้
ก็จะมีอัญชัน
รู้จักอะไรบ้างหนูน้อย
ดอกเสี้ยวป่า ดอกขาว ดอกส้มสุก
กินได้หมดเลย
พวกนี้คือตากแห้งมาแล้วใช่ไหมครับ
บางอันที่เราต้องตากแห้งเพราะว่ามันไม่ใช่ฤดูกาลนี้ เพราะว่าไอ้
อืม
เพื่อจะนำมาจัดแสดงแต่ว่าอย่างที่มีในฤดูกาลนี้ก็จะมีสดมาอันนี้เป็นตามฤดูกาลครับ
อืม อ๋อครับ
อย่างนี้ก็จริงๆแล้วมันบานเดือนธันวา ครับ
อืม แล้วเวลากินกินไงครับ
ตอนนี้หมดละเป็นฝัก
กินอย่างนี้ได้เลย
ก็ไปแกงนะครับไปต้มไปลวกไปผัด
อ๋อใส่แกง
อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
อันนี้เป็นดอกไม้ที่
อืม
ในภูมิปัญญาของภาคเหนือตอนบน
อ๋อครับ
ที่มีการกินกันนะครับ
อืม ส่วนใหญ่ก็อยู่ภาคเหนือซะส่วนใหญ่ใช่ไหมครับ
อันนี้เป็นภาคเหนือทั้งหมดเลยครับที่เราจัดมา30กว่าชนิดนะครับอย่างดอกพยอมอย่างเงี้ยช่วงนี้กำลังบานแต่ถ้าเอามานี่ก็คือเน่า
อืม ครับ อืม
เพราะนั้นต้องทำแห้งมา
อืม ทำแห้งมา
ครับ แต่ทีนี้ทางเชียงรายเนี่ยไปคั่วไอ้ไปทอดไข่เจียว
อืม โอเค
อันนี้ไปทำขนมดอกจ้อนะครับ
อืม โอเค ก็
เอาเข้าแบบชิ้นๆนะคะ ชิ้นเท่าไหร่คะ
ปีเตอร์กินได้ไหมใช่ป่ะ
ไม่เอาแบบกล่องเนี่ย
น้องคิดเองสิ
เดี๋ยวเราลองซื้อข้าวเหนียวก่ำ
กล่อง
กินดูก่ำไหมเหรอ
ไม่ข้าวเหนียวเลยนะ
ข้าวเหนียวอะไรนะครับ
เขาเรียกว่าอะไรนะเขากับ
ข้าวก่ำ
ข้าวเหนียว ลืมผัว
ข้าวเหนียวลุมหัวนะครับ เดี๋ยวลองซื้อทานดูนะครับ
นี่ของใคร อันนี้ไม่เอาแล้วเปลี่ยนแต่นี้อย่างเดียวละ เดี๋ยวน้องเขาเพิ่งมาจากดอยเขา ค่ะ ใจเย็นโลกใจเย็น
นี่นะครับ เดี๋ยวลองทานดูว่าอร่อยไหม
น้องมาวันแรกเลย ข้าวเหนียวลืมผัว ข้าวเหนียวไข่ไอ้เกาอย่างไวเลยหนีบอย่างไว
โอเค เดี๋ยวเราลองมาทานข้าวเหนียวเลยนะ
ข้าวเหนียวก่อย
ข้าวเหนียวก่ำไม่ใช่เหรอ
กล่อม
ก่อมก่ำอะไรสักอย่างเนี่ยแหละครับ
หรือว่าข้าวเหนียวลืมผัว
แต่เขาบอกว่าข้าวเหนียวลืมหัวโอเค วิธีการกินนะครับ เราก็ใส่น้ำตาลทรายแดงลงไปก่อนนะครับ ก็เป็นข้าวเหนียวที่เขาเอามาย่างเนาะ
ไม่ใส่มันจืดมาก
ลองทานดู
บางทีก็มีกับนมข้นหวานด้วยนี่มันมีกับนมข้นหวาน
ใส่น้ำตาลอย่างเดียวก่อนแล้วกัน
เข้าใจแต่ว่ามันมีกินกับนมข้นหวานด้วย
นะแล้วเขาก็ให้นมข้นหวานกับน้ำตาลทรายแดงมากินกับข้าวเหนียวนะครับงั้นลองชิมดูลูก
มันจืดมากเลยลูก มัน
ชิ้นเล็กๆก็ได้ ชิ้นไม่ต้องใหญ่ครับ ลองทานดูลูก
ร้อนร้อนร้อน
ร้อนนะเคี้ยวละเอียด
ร้อน
<laughs> เป็นไง
จืดมาก
จืดเนาะ เนี่ยแหละเขาเลยให้น้ำตาลกับนมข้นมาทานดูนะคุณแม่ลองทานดู
กินแล้วต้องกินกับนมข้น มันจะ work
เป็นขนม ล้านนาใช่ไหมลูก เป็นไง
มันต้องกินกับนมข้นโทส
คุณแม่ลองทานดู
ข้น
ดีหน่อยรสชาติดีขึ้นมาหน่อยใช่ไหม หนูกินไม่เป็นหรอลูกเนาะเป็นล้านนานะครับ อร่อยไหม โอเค ทอดนะครับ อันนี้อะไรครับ
ทรงดำรงพระองค์เป็นศูนย์รวม
ข้าวอะไรนะครับ ขนมวง
ของข้าราชบริพารฝ่ายเหนือและฝ่ายใต้
อ๋อ อันนี้ล่ะครับ
ทั้งยังได้ทรงฟื้นฟูศิลปะวัฒนธรรมล้านนา
ขนมแดง ทำมาจากอะไรอะครับ
ดำรงไว้ซึ่งพระพุทธศาสนา ทรงเสริมการศึกษาและพัฒนาการเกษตรสมัยใหม่
ตอนนี้เรากำลังรอดูการแสดงเปิดงานใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
โอเคเดี๋ยวรอดูกันนะครับ
เดี๋ยวจะมัวกำแพงนั่นมา
ตอนนี้เรากำลังรอขบวน แห่นะครับ เพื่อเปิดงานนะครับ อันนี้ปล่อยโคมพิธีนะครับ ใช้สลิงดึง
พิธีเปิดขึ้นแล้ว จะได้จัดประจำขึ้นแล้ว ขออนุญาตเรียนเชิญท่านอาจารย์ ต่อจากนี้บันทึกภาพขออนุญาตที่จะเก็บบันทึก
ตอนนี้เดี๋ยวเรามาซื้อข้าวเกรียบว่าวนะครับ ถุงเดียวใช่ไหมลูก ถุงหนึ่ง ได้ข้าวเกรียบแล้วนะครับ เดี๋ยวไปกินที่บ้านเนาะโอเค วันนี้เราก็มาร่วมงานเรียบร้อยนะครับ
ครับ
ซื้อข้าวเกรียบกลับไปกินที่บ้านใช่ไหมครับ โอเคก็สำหรับ ใครจะมาเที่ยวนะครับ งานก็มีการแสดงบนเวทีแล้วก็มีขายของกินของใช้ เสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ยครับ สไตล์ล้านนาก็มาเที่ยวกันได้นะครับ งานนี้มีตั้งแต่วันที่เท่าไหร่นะครับ
13 ถึง 30 มีนาคม 2568
โอเค ช่วงวันหยุดปิดเทอมนะครับ ก็มาเดินเที่ยวกันได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ
ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ค่ะ
เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ